สวัสดีครับผมบอมคนป่านะครับวันนี้ก็จะมาสอนเล่นเตียวเสี้ยนที่จะใช้ไต่ rank คอมถึงคอน50ดาวกันนะครับซึ่งพลังแฝงที่เราใช้คือพลังแฝงผีเสื้อและไอเทมที่ช่วยในการ slow นะครับซึ่งเซตไอเทมนี้เนี่ยจะไม่ค่อยได้ผลใน rank สูงๆนะครับซึ่งมักจะหยิบตัวอมตะและการซีซีมาเล่นค่อนข้างมากเช่นวันเดอร์ซิลฟาเรนนะครับเลยจะออกไอเทมและพลังแฝงสาย damage มากันก็เดี๋ยวมาลองดูแล้วกันนะครับว่าเซตไอเทมนี้เนี่ยมันจะเล่นกันแบบไหนถ้าชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กันหน่อยแล้วกันนะครับขอบคุณมากๆเลยครับ
You have defeated an enemy. An ally has been
ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหานะครับผมขอแนะนำการเติมเกมรูปแบบใหม่นะครับไม่ต้องให้ ID เกมจะได้ไม่ต้องกลัวโดนแฮ็กนะครับเข้าไปสู่หน้า Setting นะครับเลื่อนลงไปข้างล่างจนสุดนะครับแล้วกดคัดลอกนะครับเราจะได้ Open ID หรือ ID ที่ใช้เติมเกมขึ้นมานะครับจากนั้นเนี่ยก็ทักเพจ 24 by M นะครับพิมพ์คำว่า ROV นะครับจากนั้นก็วาง Open ID แล้วชำระเงินตามรายละเอียดได้เลยนะครับปลอดภัยและคุ้มมากๆเลยนะครับซึ่งในคลิปนี้เนี่ยผมได้ทำการซื้อคูปองไป145 บาทนะครับได้มาถึง186คูปองเลยนะฮะคุ้มมากๆเลยครับ ก็เข้าสู่เนื้อหากันเลยแล้วกันนะครับไอเทมที่ใช้เนี่ยก็จะตามเซตนี้เลยนะครับโดยไอเทมที่เราใช้จะไม่ใช้เจาะเกราะนะครับแต่จะไปเอาเจาะเกราะจากรองเท้าและพลังแฝงแทนนะครับการขึ้นรองเท้าเจาะเกราะเราจะขึ้นหลังจากที่ได้ตัดเลือดแล้วนะครับในระหว่างนั้นเนี่ยใช้รองเท้าธรรมดาไปก่อนนะครับส่วนพลังแฝงเราไปดูในเกมได้เลยนะครับถ้าอยากเล่นง่ายขึ้นแนะนำให้ใช้พลังแฝง mana refill แทนพลังแฝงลด cooldown ulti นะครับ โอเคครับเกมเริ่มแล้วนะครับเราก็ซื้อรองเท้าแล้วก็ไปเลนกลางได้เลยนะครับพลังแฝงที่ใช้ก็จะเป็นเซตนี้เลยนะครับก็จะมี ผีเสื้อนะครับที่ช่วยในเรื่องของการ slow นะครับแล้วก็ ที่มีแปะมาอันนึงนะครับก็คือจะเป็นในเรื่องของพลังแฝงสีเหลืองนะครับที่ลด cooldown ulti นะครับซึ่งจะทำให้เตียวเซียนเนี่ย รี ulti ได้ไวมากขึ้นนะครับมี ulti ใช้ได้บ่อยขึ้นนะครับเพราะว่าเตียวเซียนเนี่ยมันเป็นตัวที่ไม่ค่อยถือของลด cooldown นะครับมันจะถือพวก Boomstick พวกมงกุฎซึ่งมันทำให้เตียวเซียนเนี่ยเวลา skill แต่ละทีเนี่ยมัน cooldown นานนะครับถ้าหากเรามี cooldown ulti ที่ไวขึ้นเนี่ยมันทำให้เราสามารถเวทป่าอะไรพวกนี้ได้ง่ายขึ้นนะครับเพราะว่าเตียวเซียนเนี่ยเป็นตัวที่ ulti ใส่ buff ฟ้าหรือ buff แดงนะครับ buff เดียวตายเลยนะครับ เคลียร์ไวมากนะครับ skill ต่อเพียงฮะอันนี้เขามาแล้วนะครับก็ต้องถอยๆนะครับเพราะว่ามาเยอะนะครับ ไม่เสี่ยงต่อ เดี๋ยวกลับเข้าเลนกลางนะครับเอาไปเอา creep แป๊บนึง เอนโซครับเข้ากลางฮะ เคลียร์ไปเลยนะฮะ ในช่วงเลเวลแรกเนี่ยที่ผมอัพ1มาก่อนนะครับเพื่อหวังผลให้ เราเนี่ยอาจจะได้ต่อฝ่ายตรงข้ามด้วยนะครับ แบบบางทีเขามาใกล้ๆ creep เงี้ยก็อาจจะโดน skill ไปด้วยประมาณนี้ครับที่เล็งไว้นะครับ ตีธรรมดาทีนึงฮะ slow ทีนึงแล้วแช่ทีนึงฮะนี่ครับคือผลของพลังแฝงผีเสื้อนะครับ slow ทีนึงครับแล้วก็ skill หนึ่งทีนึงครับมันจะกลายเป็น slow มากๆเลยนะครับ และที่สำคัญเนี่ย การที่เราเก็บโจมตีธรรมดาไว้เนี่ยมันจะทำให้ ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยล้วงเรายากมากขึ้นด้วยนะครับ เพราะว่าเรามี skill slow ติดตัวไว้นะครับ เพราะงั้นเนี่ยการตีธรรมดาเนี่ยก็อาจจะต้องสงวนไว้นิดนึงนะครับ เพื่อใช้ในการเอาตัวรอดของตัวเองนะครับ มาเต็มตัว fight ฮะ skill หนึ่งไปทีฮะ อย่างเรียบร้อยฮะเทลตายไปเลยฮะเล็งดีๆฮะกิลเดอร์ครับโดนแช่ตีธรรมดาต่อนะฮะโอ้โหเรียบร้อยฮะ double kill ไปเลยฮะ fight นี้นี่แบบโอ้โหไม่น่าเซตสวยจะจัดเลยครับ การที่ขึ้นมาทางฝั่งสีเขียวมาเนี่ย มันทำให้ เตียวเซียนเนี่ยเล่นง่ายมากขึ้นนะครับ เพราะว่าตอนที่เวลาเตียวเซียน ulti เนี่ย มันจะได้เกราะเพิ่มขึ้นนะ จะทำให้เตียวเซียนอึดขึ้นนะครับ นั่นก็หมายความว่าถ้าหากเรามีเลือดเยอะขึ้นเนี่ยเตียวเซียนก็สามารถที่จะยืน ulti แรกเลยนะครับ ประมาณนั้น ถามว่า damage มันหายลงไปเยอะไหม ผมว่า damage ลดลงไปนิดนึงนะครับแลกกับการที่เราสามารถเล่นง่ายขึ้นนะครับ มีความสามารถในการ trade เยอะขึ้นนะครับ แล้วก็มีความสามารถในการ follow kill มากขึ้นนะครับ ส่วนปัญหาเรื่อง mana เนี่ย ถ้าหากเราอยู่บนแม่น้ำเนี่ย mana มันก็จะรีไวขึ้นนะครับ แล้วก็มันจะเริ่มไม่มีปัญหาเรื่อง mana ก็หลังจากที่เราได้ตัดเลือดนะครับ เตียวเซียนเนี่ยคือมันก็มีหลายคนนะครับที่อัพ2นำนะครับ การที่เตียวเซียนอัพ2นำเนี่ยมันก็จะทำให้ เวลาแช่แข็งนะครับ จะทำ damage ได้เยอะขึ้นนะครับ ก็คือง่ายๆคือถ้าอัพ2นำเนี่ย ulti เทียวตายเลยนะครับ แต่ทีนี้เนี่ยมันก็จะมีปัญหาในเรื่องของ ความแม่นยำความชัวร์นะครับ ซึ่งถ้าหากเขาเลือดเหลือน้อยๆอย่างเงี้ยแล้วเราวิ่งไล่ตามไปแล้วเราแช่ไม่โดนก็ฆ่าเขาไม่ได้นะครับ เพราะงั้นเนี่ยการที่อัพหนึ่งขึ้นมาเนี่ยมันจะเพิ่มความแน่นอนมากกว่านะครับ ก่อนที่จะได้ตัดเลือดเนี่ยเราก็จะมีปัญหาเรื่อง mana พอสมควรเลยนะครับ เพราะงั้นเนี่ยต้องเก็บแพ็ค heal บ่อยๆนะครับ มันจะได้รี mana ได้เยอะขึ้นนะครับข้างล่างมีบวกกันฮะเออร์ลอนี่ ulti มาแล้วนะ เดี๋ยว slow ช่วยเราไว้นิดนึงครับ แชร์ไปที ulti ไปทีเรียบร้อยครับโอ้โหแตกเลยฮะ กิลเดอร์ครับ ถ้ายืนนานกว่านี้นี่ น่าจะได้ kill เพิ่มอีกตัวนะ ตอนนี้ได้คาถา slow มาแล้วนะฮะ skill ไปทีฮะ เรียบร้อยครับ เพราะว่าการเล่นเซตนี้เนี่ยมันก็ทำให้เราเล่นเตียวเซียนได้ง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับ เพราะว่ามีทั้ง skill ป้องกันตัวนะครับ แล้วก็ มีพลังแฝงวิ่งน้ำก็จะทำให้เราเนี่ยไม่จำเป็นที่ต้องออกรองเท้าแดงนะครับ มันก็จะเติมเลนค่อนข้างไวนะครับ เดี๋ยวขอกวนเออร์ล่อไปนิดนึงฮะ mana จะหมดแล้วผม <laughs> รอลุ้นนะ โอ้โห ไม่ได้ buff ฟ้าครับ เผื่อฟุกไง เผื่อฟุกได้ buff ฟ้าครับ แช่พีฮะ กิลเดอร์ตายไปเลยฮะ ตอนนี้ mana ผมเกลี้ยงแล้ว <laughs> โอ้โห อดทนหน่อยนะครับ เพราะว่าการที่เราขึ้นรี cooldown ulti ขึ้นมาเนี่ย มันจะมีผลดีในช่วงของกลางเกมถึง late game นะครับ ในช่วงต้นเกมก็อาจจะลำบากหน่อยในเรื่องของ mana นะครับ แต่ถ้าใครอยากเล่นแบบสบายๆก็ อัพพลังแฝงสีเหลืองเป็นรี mana ก็ได้ครับเป็น mana refill ก็ได้นะครับ แบบว่ามันเก่งน้อยลงหน่อยนึงนะครับแต่ก็ทำให้เล่นง่ายขึ้นประมาณนั้นนะครับ
Can't we have some tea?
เคลียร์ creep ไปเลยนะฮะ เออร์ลอยู่ตรงกลางนะครับ เราไม่ต้องกลัวสับของเออร์ลเท่าไหร่นะครับ
Yes, I do come here often.
กลัวพีฮะ ปล่อยผีเสื้อพีแชร์ได้โอ้โห ulti หนีไปเลยนะแม็กเฮ้ยแม็กโอ้โห แม็กไม่ตามฮะ น่าจะไม่ดู map นะแม็กครับ ไม่รู้จะมาส่องทำไมครับ เป็นผมบินตามแล้วนะแม็กเนี่ย <laughs> ฟอร์เรนมาครับ ใช้ flicker หลบดอกบางที ตีทำลายแรกเลย <laughs> เรียบร้อยครับฟอร์เรนนะ แม็กตอนนี้ล็อกเป้าไปที่เทลนะฮะ เดี๋ยวนี้แหละจะขึ้นตัดกลางเข้ามานะครับเราก็มาดักนิดนึงนะครับ คอยดูให้เพื่อนด้วยนะครับ อันนี้นี่คือผลประโยชน์ของในเรื่องของการ ใช้ รี cooldown ulti นะฮะเนี่ยมันเวทป่าได้ไวมากเลยนะครับ แต่เกมนี้ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะ ถ้าอยากเล่นง่ายนะครับ ก็อย่างที่บอกครับไปเล่น mana refill ก็ได้นะครับไม่มีปัญหา ตายง่ายมากเลยครับกิลเดอร์ ตีป้อมไปเลยนะฮะ เกมนี้นี่โรมเล่นดีนะฮะ กล้าแทงกล้าอะไรหมดเลยนะฮะ
No one can withstand my charms.
คีฟกำลัง เข้าป้อมนะครับ ก็น่าจะแตกแล้วล่ะ ข้างล่างคีฟยังเยอะอยู่นะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราวิ่งเข้าไปตรงกลางดีกว่า นะครับ ดีแหละอยู่ตรงกลางครับ
D-Rack! Did you just touch me? Chivalry is dead.
ตำแหน่งมีหน้ารีนะครับหน้าดักเทลนะ แต่ไม่มีตัว damage อยู่เลยนะครับเขาน่าจะเปิดไม่ได้ มาแล้วครับ กิลเดอร์นี่ เปิดไวไปนิดนึงนะครับแล้วกลายเป็นทำอะไรไม่ได้นะครับกิลเดอร์เนี่ย
Must we fight constantly?
หัวเออร์ล่อครับตาม ลาวิลฮะ
We have some tea?
แล้วบวกกันยับเลยฮะตรงนั้นแช่พีฮะอันนี้โดนชัวร์ครับ ulti ไปทีตายเลยฮะ
Goodbye.
แล้วก็เล่นเตียวนะครับพยายาม ulti เนี่ยในไม่ใช่พยายามยืนอยู่ในระยะที่โจมตีธรรมดาถึงนะครับแล้วค่อย skill นะฮะมันจะทำให้ skill มีความแม่นยำสูงกว่านะครับ การที่ skill จากระยะไกลเนี่ยส่วนมากมันต่อ combo ไม่ได้นะครับ เพราะงั้นเนี่ย
Yes, I do come here often.
พวก พลังแฝงของเตียวนะฮะมันก็ถูกสร้างขึ้นมาเนี่ยเพื่อให้เตียวเนี่ย เข้ามาเล่นในระยะใกล้ๆได้ง่ายขึ้นนะครับ อันนี้เรามาโซนให้เลยนะ <laughs> ปกติต้องเป็นวีน่ามาโซนนะอันนี้ เตียวมาโซนนะฮะ เอาดึงออกไป <laughs> <laughs> ดึงออกไปทำไมนั่นแหละ ตีธรรมดาแล้วผีเสื้อขึ้นนะ เรียบร้อยไหมฮะ <laughs> โอ้โหเรียบร้อยแล้วฟอร์เรนหนีไม่ออกเลยครับ ฟอร์เรนเป็นตัวที่ค่อนข้างแพ้ slow อยู่แล้วนะฮะ
Can withstand my charm.
โอ้โหแล้วเกี่ยวลงมาครับ เล่นดีจัดเลยครับมีหน้าครับ หาจังหวะนิดนึงฮะ ดันคลิปกลางก่อน ตอนนี้คลิปบนกลางดันสูงแล้วนะฮะเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวเรามาเอาป้อมล่างนะครับ กดแชร์พีฮะ แล้วได้2เลยนะ ulti เลยครับเรียบร้อยครับโอ้โห โดนเต็มๆเลยฮะ ต่อให้โดนขอบวง ulti ของ เตียวเซียนครับมัน damage มันก็ไม่ได้ลดลงนะครับ และเอนโซครับโอ้โหดันกลางเข้าไปปิดเลยนะครับจบเกมเลยฮะ โอ้โหจบอย่างง่ายๆเลยนะครับเกมนี้ พอได้คาถา slow มาแล้วเราแช่ได้ง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับคือบางคนก็จะเล่นสาย damage ล้วนนะครับซึ่งสายนั้นน่ะผมมองว่ามันใช้กับพวกเกมที่มีตัวการซีซีเยอะดีกว่านะครับอย่างเช่น เกมที่มีช้าง เกมมีฟอร์เรนนะครับเกมมีปลาไหลนะครับถ้าเป็นเกมแบบนั้นเนี่ยขึ้น damage สุดไปเลยนะครับไม่ต้องขึ้นคาถา slow นะครับแต่ว่าถ้าเกมไหนที่เรามีโอกาสนะครับในการ slow นะครับก็ขึ้น เป็นคาถา slow ดีกว่านะครับเพราะว่าถ้าหากเราแช่โดนได้เนี่ยคือมันก็ ทำให้เตียวเซียนเนี่ยมันใช้ประโยชน์สูงสุดของมันได้เลยนะครับเกมนี้ก็ไม่ตายเลยนะครับฆ่าไป8 assist 6นะครับได้เห็นประโยชน์ของผีเสื้อแบบค่อนข้างชัดเจนเลยนะครับแล้วก็รองเท้าเจาะเกราะนี่จำเป็นมากนะครับไม่งั้น damage มันจะขาดแต่ว่ามันจะซื้อก็ตอนที่ได้ item 3ชิ้นแล้วนะครับถ้าขึ้นไวไปเนี่ยมันก็ไม่คุ้มนะครับเกมนี้เนี่ยก็ทำ damage ไป 24% เลยนะครับก็คลิปนี้น่าจะจบลงแค่นี้นะครับถ้าชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กันหน่อยนะครับถ้าสิ่งไหนไม่ดีอยากแนะนำอะไรเข้ามาคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยนะครับทุกๆคำติชมจะนำไปสู่การพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นนะครับขอบคุณที่กดติดตามนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ
Wow!